ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ใบนะครับทุกคนจัดไปเราต้องทำเวลานิดนึงครับบัตรเราได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใบครับนะครับเรากลมๆวันนี้เราแลกมาประมาณพันใบครับผมนะหรือกำไรวันนี้ของเราประมาณ หกหมื่น เพชรทุกคนฮะ
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ
มาทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ซันจะมาพาทุกคนมาปั๊มคูปองนะฮะยังไงยินดีต้อนรับทุกคนครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปั๊มคูปองสำหรับกิจกรรมใหม่ใครที่ไม่มีคูปองครับหรือมีคูปองแต่อยากเก็บสะสมเพิ่มวันนี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับก่อนอื่นครับผมนะเราต้องมีเพชรครับผมนะใครมีมากก็ใส่มากใครมีน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่เราครับผมนะเพราะว่ากิจกรรมนี้มันไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นทุกคนเข้ากิจกรรมนี้มานะฮะคุณผู้ชมครับเข้ากิจกรรมนี้มาแล้วมาเล่นกิจกรรมนี้แล้วผมนะจิ้มให้ได้ตรงนี้ฮะคูปองครับผมนะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะนานสามสิบนาทีนะฮะตอนนี้ครับผมเนี่ยฮะนี่ฮะเราเหลือเวลาอยู่สิบเจ็ดนาทีเพราะฉะนั้นเราต้องรีบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูคูปองกันนะครับคูปองตอนนี้ของพี่ซันนะครับผม มีอยู่พี่ซันจะเอาตั๋ว skin ปืนนะเดี๋ยวนะฮะตั๋ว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  skin ปืนสีม่วงนะฮะตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ใบนะครับทุกคนจัดไปเราต้องทำเวลานิดนึงครับแต่ไปฮะเรากำลังลดเรากำลังได้ส่วนลดเพราะฉะนั้นเราต้องรีบหน่อยครับ แล้วผมนะพี่ซันเติมเกมแฟนไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า อย่าไปบอกเลยอย่าไปบอกเลย เออแล้วผมอุตส่าห์มาแชร์เคสที่ไม่ลับนะผมนะแถวบ้านเรียกเคสที่ไม่ลับครับ มันไม่ใช่เคล็ดลับเลยทุกคนได้มีอีกสามร้อยห้าสิบแต้มยิ่งเราสุ่มตรงนี้ได้ดวงดีแค่ไหนครับเรายิ่งมีโอกาสได้เยอะนะครับผมพี่ซันปั๊มไปแล้วร้อยแปดสิบกว่าใบอ่ะก็เลยมาเดี๋ยวพี่ซันตัดเป็นคลิปให้ด้วยแล้วเรามีลุ้นเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นไอเทมสกง skin ปืนต่างๆนานาครับผมนะยังได้เพียบ นะกิจกรรมนี้คุ้มแน่นอนใครไม่มีคูปองครับผมนะหรือใครที่อยากสุ่มของในตู้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราต้องใช้คูปองนะแบบเนี้ยคุ้มนะฮะเราไปเลยฮะตอนนี้เหลือสิบหกนาทีนะฮะ สุ่มไปสุ่มไปถ้าได้ห้าร้อยข้างในเนี่ยโคตรคุ้มอันนี้ได้สามร้อยแปดสิบนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับถ้าแบบได้สักห้าร้อยอัพอ่ะเรียกว่าโอเคมันอยู่ที่ดวงทุกคนด้วยเนี่ยมันจิ้มสิบยี่ห้ายี่ห้าเนี่ยอันนี้คือเกลือครับแล้วข้างในนี้ยังมีนะดูดิทุกคน จัดไปตอนนี้ได้มา สองพันหกร้อย ฮะ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย ครับเราจะเหลือไป ห้าพัน เพชรนะทุกคน เราจะเหลือไป ห้าพัน เพชรครับตอนนี้ได้มา สามพันสามร้อย ฮะ เอาวะเอาวะ สามพันสามร้อย ครับ ยังไง ได้อีกสามร้อยครับไอเทมอื่นๆเราก็ได้เพิ่มนะคุณผู้ชมครับคุ้มมาก นะผมหัวแคนผมหล่อเฮ้ยพูดดีพูดดี เดี๋ยวซันมา test clan ให้เดี๋ยวซันแดงก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ลูกอีกก่อนเดี๋ยวกลับมา test ให้นะ โอ้โหร้อยเจ็ดสิบห้านี่เกลือครับอันนี้เกลือ สุ่มไปสุ่มไปครับ ยังไงโอ้มันจิ้มสิบโอ้ยได้ร้อยได้ร้อยนี่ได้อยู่ครับโอ้โห ตอนนี้ได้มาสี่พันแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ขณะที่เพชรเราเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เพชรเราลดบ้างปะเนี่ย เฮ้ยเพชรเราไม่ลดเลยใช่ไหมเนี่ย นะครับผมโอ้เพชรเราเพิ่งลดไปไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมครับ โอ้โหมือหงิกแน่นอนวันนี้มือหงิกแน่นอนครับดูฮะคุณผู้ชม สุดยอดตอนนี้เพิ่งจะหมดไปประมาณสักตอนแรกเรามีเจ็ดโอ้เราได้ไอเทมใหญ่ด้วย แต่ผมมีแล้วครับทุกคน ตอนนี้ได้มา ห้าพัน ครับแต้มมา ห้าพัน คุณผู้ชมครับสุ่มกันต่อฮะ ใครอยากปั๊มมาปั๊มกันได้ครับพี่ซันจะเหลือไว้ประมาณ อ่า ห้าพัน นะ เราต้องสุ่มก่อนทุกคนเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดตรงนี้นะ เราต้องรีบกดรีบกดนะฮะเราไปแลกทีหลังได้ไงกิจกรรมมันยังเพิ่งมามันยังไม่หมดง่ายๆครับจัดไป สุ่มไปครับคุณผู้ชม จะเป็นหมื่นแต้มก็ไม่มีใครว่าครับทุกคนนะฮะตอนนี้ เก้าพัน แล้วฮะ เก้าพันสามร้อย ครับใครอยากแลกชุดก็ไปแลกชุดได้ครับผมนะหรือใครแบบอยากทำแบบพิเศษเก็บแต้มไว้ก่อนคุณผู้ชมครับเก็บแต้มไว้ก่อน นะครับผมนะเผื่อมันได้ชุดใหญ่เผื่อมันมีแบบของรางวัลที่มันออกมาโดยไม่ต้องแลกมันก็จะคุ้มนะฮะ นี่ครับผมนะตอนนี้หมื่นหมื่นแต้มแล้วฮะ แล้วประเด็นคือตอนนั่งแลกเนี่ยมือหงิกแน่นอนครับ นั่งกดมือหงิกแน่นอนครับตอนนี้ได้มาหมื่นแต้มฮะหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันดิขออภัยครับ เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ แต่มันกด skip ไม่ได้ถ้ามันกด skip ได้มันจะเร็วกว่านี้ครับ พี่ทันแจกเพชรเดี๋ยวไว้มีกิจกรรมนะฮะ เพชรพี่ทันเหลือ หกพัน พี่ทันหมดไป หนึ่งพันแปดร้อย นะทุกคนตอนนี้หมดไป หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับแต่แต้มเราได้มา หมื่นเจ็ดพัน cggg ยุบแคนสาขาสองฮะ ยุบสาขาสองฮะ เอาครับทุกคนฮะ ห้าสิบเอ้ยจิ้มสองร้อยห้าสิบได้อยู่ถ้ามันจิ้มห้าร้อยเนี่ยดวงโคตรดีนะครับผม พี่ซันลงแรงเดี๋ยวลงครับร้อยมันหมดสิบนาทีนี้ก่อนนะเราจะนั่งกดตรงนี้สิบนาที นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันต่อคุณผู้ชมนะครับคุ้มจัดคุ้มมากพี่ซันบอกเลยคุ้มมาก นะฮะ มาดูกันครับเราแลกไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ได้มา หมื่นเก้าพัน ครับแต้มเรา หมื่นเก้าพัน ฮะเพราะว่ามันแลกแบบแบบไม่จำกัดนะทุกคนเขาทำมาแบบไม่จำกัดเพราะฉะนั้นเราคุ้มแน่นอนครับสู้เขาลูกสู้เขา สุ่มต่อไป อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งครับเหลือแปดนาทีครับเห็นแล้วเสียดายตอนนี้ สองหมื่นแปดพัน เป๊ะๆครับ เห็นแล้วเสียดายเห็นแล้วเสียดายครับเอาซะหน่อยฮะทุกคน พี่ซันมีอยู่ เจ็ดพัน ใช่ไหมเพชรพี่ซันมีอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยครับ โอเค ครบยังครบยัง อ่ะต้องครบแล้วมั้งต้องครบแล้วมั้ง แปดร้อยไปรอบเนี้ย โอ้โหได้ร้อยเดียว จัดไป สามหมื่นแน่นอนครับรอบนี้ สามหมื่นแน่นอน ยังไม่สามอีกเอ้า โอเคไม่เป็นไรเพชรเราไหวเพชรเราไหวครับเพชรเราไหวอยู่แล้วครับ อ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้กลมๆไปแต้มเรา สามหมื่น ครับ สามหมื่น แต้มครับผมนะเพชรเรามีอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย ใช่ไหมครับผมจำผิดผมขออภัยจริงนะทุกคนนะครับถ้าเพชรผม เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมนะลบ สี่พันห้าร้อย เราเสียไปประมาณ สามพันสามร้อย นะผมนะ สามพันสามร้อย เพชรครับได้มา สามหมื่น แต้มนะครับ สามหมื่น แต้ม นะฮะคุณผู้ชมครับ สามหมื่น แต้ม ถ้าเราแลกเนี่ยหนึ่งชิ้นเราแลกแค่ห้าสิบเหรียญครับผมนะเรามี สามหมื่น นะผมนะ เดี๋ยวเรามาหารกันทุกคนนะฮะ สามหมื่น ครับ หารด้วยห้าสิบเราจะแลกคูปองได้หกร้อยใบครับ หกร้อยใบสำหรับคูปองครับผมนะอ่ามีหกร้อยใบใบละหกสิบใช่ไหมคูปองเราครับผมนะคุณผู้ชมครับมีหกร้อยใบใบละหกสิบเท่ากับว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราจะเสีย สามหมื่นหกพัน เพชร นะครับผมนะ สามหมื่นหกพัน เพชรครับผมถึงจะได้คูปองหกร้อยใบ นะผมนะแต่รอบนี้เราใช้แค่ สามพันสามร้อย ฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เหมือนเราได้กำไรประมาณร้อยเท่าอ่ะร้อยกว่าเท่าด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับผมนะใครที่อยากปั๊มคูปองนะฮะแล้วเราอยากได้ไอเทมอื่นๆครับผมนะเช่นอ่าไอพวกกล่องเสื้อผ้าเนี่ยผมนะกล่องเสื้อผ้ากล่อง skin ปืนดูดิทุกคนเจ็ดสิบ หกสิบ แปดสิบกล่องเนี่ยทุกคนโคตรเยอะ แพ็กเกจครับผมนะได้ชุดด้วยคุณผู้ชม ครับผมนะนี่ฮะเราก็ได้มาเพิ่มเป็นสองร้อยหนึ่งใบนะฮะที่เหลือเราจะไปแลกกัน คือคุ้มมาก นะผมคือคุ้มมากคุณผู้ชมครับหกร้อยใบนะเว้ยคุณผู้ชมเอาให้หมดห้านาทีทุกคน นะผมนะ เอาให้รู้ไปเลยครับว่ามันคุ้มแค่ไหนคุณผู้ชมครับ ได้สี่หมื่นแปดพันแน่เลย ด่วนด่วน เจ็ดวิสุดท้าย เอาอีก ไม่ โอ้โหเรียบร้อยเราได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ครับ กิจกรรมหมดวันไหนกิจกรรมถึงวันที่ยี่สิบเก้าโอ้โหนี่เพิ่งวันนี้เพิ่งยี่สิบสองกิจกรรมเพิ่งเข้าได้วันเดียวครับอ่าพี่ตันหมดไปกิจกรรมนี้ ห้าพันห้าร้อย เพชรครับ ห้าพันห้าร้อย เพชรครับผมนะปกติหารคูปองเนี่ยหกสิบปกติเราจะได้แค่ประมาณเก้าสิบเอ็ดใบนะครับคุณผู้ชมครับ ห้าพันห้าร้อย ถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยเราจะได้แค่เก้าสิบเอ็ดใบแต่ตรงนี้ครับเรามีอยู่ สี่หมื่นแปดพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต้มพี่สันตีกลมๆให้ สี่หมื่นแปดพัน แลกครั้งละห้าสิบเหรียญครับผมนะเรามีอยู่ สี่พัน ไอ้ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญครับเราจะได้คูปองมาเก้าร้อยหกสิบใบครับ จากปกติเราจะได้แค่เก้าสิบเอ็ดใบครับผมนะเราจะแลกได้เก้าร้อยหกสิบใบไม่รวมไอเทมอื่นไม่รวมกล่องสุ่ม skin ปืนไม่รวมคาตานะไม่รวมกระทะ เก้าร้อยหกสิบใบ ถ้าเป็นเพชรเท่าไหร่พี่เก้าร้อยหกสิบครับผมนะคูณหกสิบ ถ้าเป็นเพชรครับผมนะคุณผู้ชมครับ โคตรคุ้มถ้าเป็นเพชรจะทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เพชรครับ นี่คือกำไร นี่คือกำไรของเราครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เพชร สุดยอดครับ กำไรครึ่งแสน ได้เวลาทวงควงกำไรคืนครับผมนะจากฟรีไฟครับ ใครอยากแลกชุดครับผมนะที่จริงถ้าสุ่มมาแบบพิเศษนะได้ชุดได้ไอ้พวกนี้อยู่แล้วยังไงเราก็ได้อยู่แล้วครับทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสเลยครับผมยังไงเราก็ได้ครับ ถ้าใครที่แบบสุ่มแบบแบบแบบพิเศษนะแค่แบบพันเพชรพี่ซันก็ว่าคุ้มแล้วอะนะครับผมนะกำไรห้าหมื่นกว่าครับ เราจะลงกับตัว skin ปืนอย่างเดียวครับ เวลาทุกคนแลกทุกคนแลกปุ๊บแล้วกดย้ำอีกทีหนึ่งนะมันจะเร็วครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะรอนานใช่ไหมทุกคนเนี่ยรอเป็นรอเป็นวิเลยทุกคนดูดิเห็นไหมมันจะรอนานทุกคนแลกปุ๊บทุกคนกดเลยครับมันจะแบบออกไปเลยนะครับผมนะแลกปุ๊บกดเลยนะครับผมนะมันจะเร็วป้าบกดป้าบแลกปุ๊บกดป้าบแลกปุ๊บกดป้าบอย่างนี้นะทุกคนมันจะเร็วนะแต่ปนี้ฮะคือข้อเสียครับผมนะ ทุกคนอย่าเพิ่งแลกนะทุกคนนะเวลาแบบถ้าเวลาตรงนี้มันยังเหลือทุกคนแบบ สุ่มให้หนำใจก่อนนะครับแล้วค่อยมานั่งแลกทีเดียวเนี่ยเพราะว่ามันจะนานมากครับ เนี่ยทุกคนเราแลกได้ทีละใบเนี่ยนี่คือข้อเสียแต่มันแลกได้ไม่จำกัดนี่คือข้อดีนะฮะใครไม่มีกระเป๋าไม่มี skin ปืนอ่ะ คุ้มมาก นะครับผมนะห้าหมื่นเจ็ดพันนะทุกคน อ่าทุกคนครับตอนนี้เราเหลืออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต้มพี่ซันนั่งกดมาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆที่เรานั่งกดตรงนี้ครับแล้วก็เหลืออยู่นิดนึงก็อ่ะแลก skin ปืนมา หมดครับผมเรียบร้อยครับ มาดูกันนะผมนะเราได้กี่ใบ นะครับผมนะนั่งกดมาชั่วโมงหนึ่งนะฮะเราคุ้มแค่ไหนคุณผู้ชม ครับผมนะนี่คือไม่รวมไอ้พวกเนี่ยกล่อง ดูดูดูทุกคนดูดูกล่องดูกล่องดูกล่องเป็นร้อยแปดสิบเก้าสิบร้อยหกสิบดูดิ ดูดิทุกคน เนี่ยใครไม่มี skin เนี่ยอย่างพี่ซันไม่มี เอ ดับเบิลยู เนี่ยทุกคนเปิดเลยหกสิบกว่าใบ โอ้ถ้าได้ถาวรบอกเลยว่าโคตรคุ้ม กดไปเลยครับ ดูดิโคตรคุ้มอ่ะ ล่าถาวรเรียบร้อยฮะ ดูดิ โคตรคุ้มอ่ะแล้วใครไม่มี skin ปืนอ่ะมาแบบมาเปิดกล่องได้ครับ บัตรเราได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใบครับ โอ้โหเราตีกลมๆกำไรไปครับผมนะแล้วตัวนี้ได้มาเพิ่มด้วยแล้วได้ตัวนี้มาเพิ่มด้วย นะครับเรากลมๆวันนี้เราแลกมาประมาณพันใบครับผมนะหรือกำไรวันนี้ของเราประมาณหกหมื่นเพชรทุกคนฮะกำไรเหนาะๆครับผมนะหกหมื่นเพชร ไม่รวมไอ้พวกกล่องสุ่ม skin ปืนไม่รวมคูปองนั่นนู่นนี่ไม่รวมแบบไอ้พวกเสื้อผ้าหรือว่าอาวุธคาตานะกระทงกระทะอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมครับ นี่ครับผมนะกระทะก็ได้นะคุณผู้ชมกระทะได้เป็น skin นี้ครับ skin Booyah นะฮะแล้วก็คาตานะหลายคนสงสัยว่าพี่มันสามารถถือได้ไหมมันถือในล็อบบี้ไม่ได้ นะครับทุกคนนี่ฮะนี่คือคาตานะนะครับผมถือไม่ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนฮะกำไรวันนี้ครับที่เรานั่งสุ่มกันมาหนึ่งชั่วโมงครับนั่งกดกันมาหนึ่งชั่วโมงกำไรวันนี้ หกหมื่นเพชรครับผม สุดจัดวันนี้ผมบอกเลยกิจกรรมสอนพิฆาตนะครับหลักการง่ายๆครับให้เราทำการสุ่มจนกว่าเราจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากระหน่ำมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับ แล้วจะคุ้มเองนะคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตั๋วมาครับผมนะตู้มาอย่างเงี้ยผมมีอยู่พันหนึ่งอะ ผมมีอยู่พันใบอะยังไงก็ได้ถาวร นะครับผมนะอย่างน้อยมันร้อยห้าสิบใช่ไหมทุกคนครับ เราแบบจะมานั่งสุ่มฟรีๆประมาณสิบรอบอะ ครับผมนะเราจะแบบเราจะมีถาวรแน่นอนอะสำหรับ skin ที่เข้ามาใหม่สิบรอบ นะผมนะใครที่ไม่มีไอ้พวกเนี้ยก็ได้ลุ้นเพิ่มอีกแต่ไม่ทันมีหมดแล้วไง คุ้มมากทุกคนใครอยากได้แบบตัวอ่าตัว diamond ก็ไปแลกตัว diamond นะแต่พี่ซันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะผมพี่ซันไปเลยไม่แลกนะนี่ฮะเราได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใบทุกคนฮะ success ครับ success ครับผมผู้ชมครับได้มาแล้วเรียบร้อยครับผมนะแล้วก็นี่เลยครับคูปองตั๋ว อีโวอีกสามสิบหกใบ นะครับผมนะคือ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคุยเรื่องราคากันแล้วอะตอนนี้คือโคตรโคตรที่จะคุ้มแล้วครับผมนะประมาณนี้สำหรับเทคนิคลับที่ไม่ลับคุณผู้ชมก็ไปใช้กันได้นะครับ